M16 เป็นชื่อทางราชการของอาวุธปืนเล็กยาวจู่โจมประจำกาย ที่กระทรวงกลาโหมประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดขึ้นภายหลังการรับปืน AR-15 ขนาด 5.56 มิลลิเมตรที่ออกแบบโดยยูจิน สโตเนอร์ วิศวกรของบริษัทอาร์มาไลท์ ปืน M16 เป็นอาวุธปืนที่มีน้ำหนักเบา ใช้ระบบทำงานด้วยแรงดันก๊าซ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขัดกลอนด้วยลูกเลื่อนหมุนตัว และปลดกลอนโดยการใช้แรงดันเข้าห้องลูกเลื่อนโดยตรง บรรจุกระสุนด้วยซองกระสุน ชิ้นส่วนต่างๆของปืน M16 ผลิตขึ้นจากกรรมวิธีต่างๆ ปลอกลดแสง ลำกล้อง โครงปืน และชิ้นส่วนในระบบลั่นไก ผลิตด้วยกระบวนการแบบพิเศษจากวัสดุเหล็กกล้าผสมอลูมิเนียม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน และระบบทนทานต่อการใช้งานสูง ส่วนพานท้ายและฝาครอบลำกล้องทำจากวัสดุโพลิเมอร์ไฟเบอร์ทนทานความร้อน ทำให้ปืน M16 รุ่นแรกๆนั้นมีน้ำหนักเบาเพียง 3.6 กิโลกรัมเท่านั้น น้ำหนักปืนพร้อมซองกระสุน 30 นัด ซึ่งเบากว่าปืนเล็กยาวจู่โจมรุ่นก่อนๆ อย่างปืน M14 ในขณะที่ปืน AK-47 ซึ่งเป็นที่นิยมกันในกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์เวลานั้นมีน้ำหนักมากถึง 4.3 กิโลกรัม แต่ปืน M16 รุ่นหลังๆ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพียง 3.77 กิโลกรัม จากการออกแบบให้ลำกล้องและโครงปืนมีความหนามากขึ้น เพื่อรองรับการใช้งานกระสุน 5.56 มิลลิเมตรแบบใหม่ คือกระสุน M855 หรือ SS-109 จึงทำให้มีน้ำหนักมากตามไปด้วย ปืน M16 สามารถเพิ่มสมรรถนะด้วยการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่น เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร หรือ M203 กล้องเล็ง Red Dot และขาทราย ปืน M16 ผลิตในปี ค.ศ. 1963 ปลอกลดแสงยังเป็นแบบ 3 แฉกเหมือนของปืน AR-15 อยู่ และไม่มีคันส่งลูกเลื่อนติดตั้งมาให้ ปืน M16A1 ผลิตในปี ค.ศ. 1967 ปลอกลดแสงจะเป็นซี่คล้ายกรงนก มีรูลดแสง 4 รู และมีคันส่งลูกเลื่อนติดตั้งมาให้แล้ว คันส่งลูกเลื่อนมีในปืน M16A1 เป็นต้นมา ใช้สำหรับผลักหน้าลูกเลื่อนให้เข้าที่ก่อนทำการยิง ในกรณีที่เกิดการติดขัดจากเขม่าที่เกิดจากการยิง สำหรับปืน M16A1 เข้าประจำการในทบ.ไทยเมื่อปี พ.ศ. 2511 ประเภทอาวุธประจำกาย ระดับหมู่ปืนเล็ก ลำกล้อง 5.56 มิลลิเมตร มีเกลียว 6 เกลียว เวียนขวา ทำงานด้วยแก๊ส ระบายความร้อนด้วยอากาศ ระบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ semi และแบบอัตโนมัติ auto อัตราการยิงแบบ semi 45-65 นัดต่อนาที อัตราการยิงแบบ auto 150-200 นัดต่อนาที ระยะยิงหวังผล 460 เมตร ระยะยิงไกลสุด 2,653 เมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุน น้ำหนักรวมสายสะพายและซองกระสุน หนัก 3.5 กิโลกรัม ปืน M16A2 แตกต่างจากปืน M16A1 ที่ระบบควบคุมการยิง สามารถยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ semi และยิงแบบ burst เป็นชุด ชุดละ 3 นัด สำหรับปืน M16A2 เข้าประจำการในทบ.ไทย เมื่อปี พ.ศ. 2541 ประเภทอาวุธประจำกายระดับหมู่ปืนเล็ก ขนาดลำกล้อง 5.56 มิลลิเมตร มีเกลียว 6 เกลียวเวียนขวา ทำงานด้วยแก๊ส ระบายความร้อนด้วยอากาศ อัตราการยิงแบบ semi 45 นัดต่อนาที อัตราการยิงแบบ burst 90 นัดต่อนาที ระยะยิงหวังผล 550 เมตร เป็นจุด 800 เมตร เป็นพื้นที่ ระยะยิงไกลสุด 3,600 เมตร น้ำหนักรวมสายสะพายและซองกระสุน หนัก 3.85 กิโลกรัม อัตรากระสุนมูลฐาน 380 นัด ติดตัว 140 นัด ปืน M16A4 แตกต่างจาก A2 สามารถถอดด้ามหิ้วได้ เพื่อสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นกลองเล็งได้ ประเภทอาวุธประจำกายระดับหมู่ปืนเล็ก ขนาดลำกล้อง 5.56 มิลลิเมตร มีเกลียว 6 เกลียวเวียนขวา ทำงานด้วยแก๊ส ระบายความร้อนด้วยอากาศ ระบบการยิงกึ่งอัตโนมัติ semi และ burst ยิงแบบเป็นชุด ชุดละ 3 นัด อัตราการยิง semi 45 นัดต่อนาที burst 90 นัดต่อนาที ระยะยิงหวังผล 550 เมตร เป็นจุด 600 เมตร เป็นพื้นที่ ระยะยิงไกลสุด 3,600 เมตร น้ำหนักรวมสายสะพายและซองกระสุน 3.85 กิโลกรัม อัตรากระสุนมูลฐาน 380 นัด ติดตัว 140 นัด ปืน M4 M4 Carbine เป็นอาวุธปืนเล็กยาวอัตโนมัติที่พัฒนามาจากปืนเล็กยาวจู่โจม M16 ซึ่งเป็นปืนในตระกูล AR-15 ที่ออกแบบโดยยูจิน สโตเนอร์ ให้แก่บริษัทอาร์มาไลท์ มีความยาวและน้ำหนักน้อยกว่า M16 มีชิ้นส่วนเหมือนกันกว่า80%ที่ใช้งานร่วมกับปืน M16A2 ได้ M4 สามารถเลือกระบบการยิงได้แบบกึ่งอัตโนมัติ และยิงแบบ burst ยิงทีละ 3 นัด M4A1 มีระบบอัตโนมัติแทนที่ระบบยิงทีละ 3 นัด โดย M4A1 ขนาด 5.56 มิลลิเมตร ทำงานด้วยแก๊ส ระบายความร้อนด้วยอากาศ พานท้ายสามารถปรับระดับให้เข้ากับสรีระของคนได้ โดย M4A1 พัฒนามาจากปืน M16A2 ให้มีลำกล้องยาว 14.5 นิ้ว M4 ทำให้สามารถทำการต่อสู้ได้ในพื้นที่แคบ ด้วยความแม่นยำและอำนาจทำลายล้างสูง M4 ดั้งเดิมนั้นมีระบบการยิงกึ่งอัตโนมัติ และยิงทีละ 3 นัด ในขณะที่ M4A1 มีระบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ และอัตโนมัติเท่านั้น M4 มีความคล้ายคลึงกับ M16A2 80% และได้เข้ามาทดแทนปืนกลมือ M3 และปืนเล็กยาว M16 ในหน่วยส่วนใหญ่ของกองทัพ M4 สามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร หรือ M203 โดยจุดเด่นของ M4 และ M4A1 เมื่อเทียบกับ M16 มีขนาดที่กระทัดรัดกว่า ลำกล้องขนาด 14.5 นิ้วที่สั้นกว่า พานท้ายปรับระดับได้ อย่างไรก็ตาม M4 มีข้อบกพร่องได้แก่ความเร็วของกระสุน และความแม่นยำที่ต่ำกว่า M16 เสียงที่ดังขึ้น เนื่องมาจากลำกล้องที่สั้นของมัน รวมทั้งยังเกิดความร้อนที่ประกับมือเร็วกว่า M16 เนื่องจากที่ระบายอากาศลดลง รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับ M16 เช่นฝุ่นละออง น้ำ ดิน ทราย สามารถเข้าไปติดในท่อนำแก๊ส และลำกล้องได้ง่าย ทำให้ปืนเกิดการติดขัดลำกล้องบ่อยครั้ง โดยปืนตระกูล M4 ประเทศไทยของเราได้ใช้ในหน่วยรบพิเศษ และกองกำลังในย่านกรุงเทพปริมณฑล ในหน่วยสวาทตามภูมิภาคต่างๆ รวมทั้งนาวิกโยธิน และทหาร 3 จังหวัดชายแดนใต้บางส่วน รวมทั้งเป็นปืน ปลส มาตรฐานใหม่ของทหารพราน โดยปัจจุบันกองทัพบกไทยได้สั่งซื้อปลย 50 หรือทาโว่ 21 จากประเทศอิสราเอล เพื่อเข้าประจำการทั้งหมด 73,000 กระบอก เพื่อทดแทนปืน M16A1 ยอดจัดหาทั้งหมด 106,203 กระบอก ทาโว21 ถูกดีไซน์ให้เห็นถึงการใช้งานง่าย มีน้ำหนักไม่มาก สามารถถือได้ด้วยมือข้างเดียว รวมถึงการเล็ง ซึ่งทาโว21 จะมี Red Dot ทำให้การเล็งนั้นง่ายกว่า และที่สำคัญ ปืนสามารถปรับได้ 2 แบบ ไว้สำหรับคนถนัดซ้ายและถนัดขวาได้ ส่วนของแมกกาซีนสามารถใช้แมกกาซีนเหมือน M16 ทั่วไปได้ ทาโวเป็นปืนใหม่แห่งกองทัพไทย โดยจะนำมาแทนปืน M16A1 ที่ประจำการมานานกว่า 40 ปี ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม โดยทั้งจะปลด M16A1 จำนวน 100,000 กระบอก และนำทาโวจำนวน 80,000 กระบอก และปืน M16A4 อีก 20,000 กระบอก เข้ามาแทนที่ ซึ่งตอนนี้ปืน M16A1 ได้ปลดประจำการเกือบหมดแล้ว และได้รับมอบปืนทาโว 21 และปืน M16A4 ได้ประจำการแทนที่ได้เกือบหมดแล้วเช่นกัน และกรมสรรพากรอาวุธปืนแห่งกองทัพไทยได้ทำการขอซื้อลิขสิทธิ์แบบแผนการผลิตทาโวจากประเทศอิสราเอล เพื่อนำมาผลิตใช้เองในกองทัพไทยเป็นที่เรียบร้อย ก็คงเหลือแต่ปืน M16A2 เท่านั้นที่ประจำการมากว่า 30 ปี ที่ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่จะปลด แล้วปลดแล้วจะมีปืนอะไรมาทดแทน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลปืนตระกูล M16 นะครับ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำเพื่อการศึกษานะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ